สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Odoo by ซี ยู เมื่อ อี พี ที่แล้วเราได้ทำการรับสินค้าไปแล้วนะครับ เมื่อเราทำการรับสินค้าแล้ว ฝ่ายจัดซื้อจะเป็นคน create บิลเพื่อทำการตั้งหนี้ เมื่อผู้จัดจำหน่ายหรือ Vendor ได้ออกบิลมาแล้วนะครับ เพื่อความสะดวก ทาง ซี ยู เรามีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Auto Create Bill เพื่อ Create บิลให้อัตโนมัติ ส่งให้แผนกบัญชีและลดขั้นตอนการ Create บิลของฝ่ายจัดซื้อ สิทธิ์นี้เราสามารถตั้งค่าได้เองนะครับ เมื่อเราเข้ามาในระบบ Odoo แล้วนะครับ เราก็เลือกแอป Inventory นะครับ แล้วก็เลือกใบรับสินค้าเลย แล้วก็เลือกใบรับสินค้าที่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็รับสินค้าจำนวน สิบ ตัวนะครับ สินค้าที่ชื่อว่า Adapter iPhone เป็น ดับเบิลยู เอช ไอ เอ็น นะครับจำนวน สิบ ตัว Confirm สมมติว่าทางของ Vendor นะครับ ได้ส่งตัวของ Bill Reference มาด้วย เราจะตั้งชื่อว่า ไอ เอ็น วี นะครับ ขีดสองสามแล้วก็ทำการ Save นะครับ แล้วกด Validate นะครับ ตัวของระบบนะครับ เห็นไหมครับ ตัวของระบบก็ทำการ pop up ตัวของ Create Auto Bill ขึ้นมา Bill Type นะครับ จะเป็น Create New Bill เราก็ทำการ Create Bill เลยนะครับ กด Confirm นะครับ เราทำการสร้างบิลแล้วนะครับ จะมีปุ่ม Smart Button ที่ชื่อว่า Vendor Bill ขึ้นมา ต่อมานะครับ เราจะมาดูวิธีการรับสินค้าแบบไม่เต็มจำนวนครับ ว่ามีการสร้างบิลเป็นยังไงบ้าง แล้วก็กลับไปที่หน้า Inventory Overview นะครับ แล้วก็เลือกไปรับสินค้า สมมุตินะครับว่าทางของ Vendor นะครับ ได้มาส่งสินค้า Adapter เนี่ยจำนวนแค่ ห้า ตัวนะครับ เราก็ Confirm แล้วก็มีตัวของ Bill Reference มาด้วยนะครับ อย่างเช่นเป็น ไอ เอ็น วี นะครับ ขีดสองสามสี่ อย่างนี้ แล้วเราก็ทำการ save ก็ validate นะครับเมื่อการเมื่อสินค้ามาไม่ครบนะครับ เราก็ทำการ create back order แล้วก็นี่ครับตัวของ Create Auto Bill นะครับ เราก็จะ Create New Bill ไปก่อนด้วยการ Confirm นะครับ โอเคครับ นี่ตัวของใบรับสินค้านี้ก็ได้ทำการ Create Bill แล้วนะครับ เราก็มาดูในส่วนของใบรับสินค้าอีกใบหนึ่งที่เป็น Back Order นะครับ ที่เราสร้างมาจาก พี โอ เบอร์ เก้าสิบ นะครับ เราก็เลือกใบรับสินค้าใบนี้ โอเคครับ สินค้ามาส่งเพิ่มอีก ห้า ตัวนะครับ เราก็ทำการรับสินค้าเพิ่มอีก ห้า ตัว โอเคครับ แล้วกด confirm และใบนี้นะครับ ก็มีตัวของ bill reference มาอีกนะครับ จะเป็น P นะครับ ขีดโอเคครับ แล้วก็ save แล้วทำการ validate ตัวของเราก็จะ pop up ตัวของ Create Auto Bill นะครับ คราวนี้เราจะมาทำเป็น Merge to Bill นะครับ เพื่อเราจะรวมใบรับสินค้าอีกใบหนึ่ง แล้วก็ใบนี้ให้เป็นบิลเดียวกันนะครับ เราก็กดที่ bill number แล้วก็นี่ครับ บิลใบที่แล้วที่เราสร้างนะครับ เป็น invoice สองสามสี่ เราก็เลือกใบนี้นะครับ แล้วกด confirm โอเค นี่ครับ เราก็ทำการ create bill ใบนี้นะครับ ร่วมกับของบิลของตัวใบที่แล้วไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังก์ชัน Auto Create Bill ของทาง ซี ยู ที่สร้างขึ้นมา สามารถช่วยลดขั้นตอนการ create บิลของฝ่ายจัดซื้อได้ และส่งบิลให้ทางฝ่ายแผนกบัญชีได้เลย ง่ายสะดวกและไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ